เย้ โอ้สุดยอด โอ้โหสุดยอด ยักษ์มาอีกแล้ว ตามไป ดูเลยซับ ซับโอ้ยดูไปเลย โดด โดนซับ โดนไม่ได้ดูดูอย่างเงี้ย บอกเลยว่าเด็กลั่นนะท่านผู้ชมตัวเนี้ย ไดโนเสาร์แม่มอก โดดซับมานี่เลย ไม่ไม้โดนเลย โดนเลยโดนเลยท่านผู้ชม บอกเลย ไม่ต่ำกว่าห้าหกโลตัวนี้ สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผม Chen คนล่าฝันวันนี้ผมพามาตกปลาที่อ่างเก็บน้ำแม่มอกนะวันนี้จะมาตามล่าหาปลาชะโดใหญ่นะครับ ชะโดน้ำแดงนะน้ำแดงเลยดูนะครับ จะ มีผลงานให้ชมมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวไปตามชมกันเลยไป อากาศดีมากวันนี้ท่านผู้ชม ครับผมมาเจอคอกชะโดตรงนี้คอกนะเล็กๆเลยท่านผู้ชม เดี๋ยวลองตี spinnerbait ใบคู่กัน จะกัดหรือเปล่า โอ้โหตบเลยท่านผู้ชม สะเทือน พื้นน้ำสะเทือนพื้นน้ำตบอย่างเงี้ย ซ้ำไป ตบอีกแล้วท่านผู้ชม โอ้โห โอ้โหสะดุ้งสะดุ้ง ตบสะดุ้ง เดี๋ยวรู้จักอย่างเงี้ย ตบอีกแล้ว ดูจัด กัดเลยท่านผู้ชมทีเนี้ย กัดแล้ว โอ้โหดูดูดู ตบอีกแล้ว โอ้ ตบอีกแล้ว โอ้โห กัดเลย โอ้โห ตบทุกไม้กัดทุกไม้อย่างเงี้ยเดี๋ยวรู้จัก สุดยอดความดุของเนี่ย น้ำแดงจะดูน้ำแดงกัดไม่ค่อยโดนท่านผู้ชม ดูน้ำแดง สายตาไม่ดี โดน กัดไม่โดนกัดใบครับ ว้าใบ โดนเลยซับมานี่ ซับโอ้ยดึงเรือไปเลย โดนจะได้ ซับมาอีกที โอ้โหไซส์น่าจะตึงเลยครับตัวเนี้ย ขึ้นมา โอ้โห ดุจัดดุจัด ดุจัดเหรอ ชะโดน้ำแดง โอ้โห ไม่ได้หลงหรอก โอ้โห โดด โดด โดดเลย มานี่ซะดีๆมานี่ซะดีๆ โอ้โหรู้จักไหม spinnerbait เอฟ วัน อะ มานี่ เรียบร้อย เงี้ย ดูอย่างเงี้ยมานี่ซะดีๆโอ้โหใส่ตึงๆครับ ใส่ตึงๆเลย นี่เลยคันที่ใช้ โทมาน่าแบ็คเพอร์เวทยี่สิบสี่สิบเซนดีเซนไว ปึงปังความเหนียวไม่ต้องพูดถึง งัดเข้าไป แล้วก็ประกบกับรอก จี แม็ก กัปตันนะครับ นี่ ตีดีมากนะ สาย พี อี จี แม็ก ถักแปดบวกหนึ่ง พี อี สี่ สายฟูโรคาร์บอนหกสิบปอนด์เป็นฟูโรคาร์บอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ จี แม็ก ครับ มาดูไซส์กันท่านผู้ชม ดิ้นแรงจัด นี่เลยกัดเหยื่อตัวนี้เลย spinnerbait เอฟ วัน ของค่ายเต็มคำเป็น spinnerbait ใบคู่นะ นี่เลยเบ็ดคมแข็งทะลุทะลวงเบ็ดนี่เป็นสแตนเลสนะครับ อย่างหนา สับเข้าไป spinnerbait เอฟ วัน เต็มคำเต็มปาก เย้ มาอีกหนึ่งแต้มท่านผู้ชม ตีไปก็โรยนะครับ ถ้าเรารู้เนี่ยน้ำแดงๆอย่างเงี้ยเขาจะอยู่ใกล้ลูกหน่อย เราก็โรยลงไปใกล้ๆเลยนะครับคว้าเลย โอเคเดี๋ยวตีกันต่อชมแต้มต่อไปครับ ท่านผู้ชมผมมาเจออีกแล้วแดงๆเลย อยู่กลางอ่างเลยนะ วิ่งเรือหาเอานะครับ เดี๋ยวลองตี single bait จะกินหรือเปล่า ยังไม่มีอาการนะไม้แรกๆคอกแดงๆเลย กัดยังดู โดนสับ โดนได้ดูดูอย่างเงี้ยโอ้โห หนักๆเลยนะ ขึ้นมา โอ้โหดึงเรือไปเลย ใหญ่ตัวเนี้ยคุณผู้ชม ยักษ์เลยตัวเนี้ย รู้จักไหม single bait อ่ะ ดึงเรือครับ ตัวนี้แหละที่เราตามหา ชะโดดึงเรือ โอ้โหเบรกลั่นอ่ะตัวนี้ครับผู้ชม บอกเลยว่าเบรกลั่นอ่ะท่านผู้ชมตัวเนี้ย โอ้โห ใหญ่ๆเลย สุดๆตัวนี้ท่านผู้ชม ไม่ยอมง่ายๆเลยนะ สุดๆความแรงอะ ไดโนเสาร์แม่มอก ยอมหรือยัง ไดโนเสาร์แม่มอก โอ้โหเต็มหวิงเลยตัวเนี้ยท่านผู้ชม โอ้โห อึ๊บอื้อหือ แปดเก้าโลได้ตัวเนี้ย สุดยอด โอ้ กล่องตัวนี้ก็ฮิต ผมปิดไว้นะเมื่อกี้ แต่ตัวนั้นได้อยู่ โอ้โห อากาศก็ร้อนนะท่านผู้ชม สุดๆตัวนี้ ใหญ่จริงๆเดี๋ยวมาตามชมกันนี่เลยคันที่ใช้งัด ตัวนี้เป็นโทมาน่าแบ็คเพอร์เวทยี่สิบสี่สิบเซนดีเซนไหวเหนียวมาก งัดหงายเงิบ แล้วก็ประกบกับรอก จี แม็ก กัปตันนะครับ ตีดีมากเลยตัวเนี้ยแนะนำเลย สาย พี อี เป็น พี อี จี แม็ก ถักแปดบวกหนึ่ง พี อี สี่ สายฟูโรคาร์บอนหกสิบปอนด์เป็นฟูโรคาร์บอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ จี แม็ก โอ้โหท่านผู้ชมโถ โถฟี่เรามาแล้วเป็นสิบโลเลยเนี่ยตัวเนี้ย ทำเป็นเล่น ทำเป็นเล่นนี่เป็นสิบโลได้เลยนะเนี่ย เต็มเรือเลยอ่ะ โอ้โห สุดๆท่านผู้ชม เจอจนได้โทฟี่ ดู โอ้โหท่านผู้ชม กัดเหยื่อตัวนี้เลย single bait ของค่ายเต็มคำเป็น spinnerbait ใบเดี่ยวใบสีทอง ดูนะ สับเข้าไปตัวเบ็ดนี่เป็นสแตนเลสนะครับ ปักปักปักทะลุ หัวแข็งแค่ไหนก็ทะลุ single bait เต็มคำ มาดูไซส์เต็มๆกันท่านผู้ชม โอ้โห trophy เลยตอนเนี้ย เย้ โอ้โห โคตรหนักเลยท่านผู้ชม ดูชัดๆอีกครั้งหนึ่ง โอ้โห สั่น หนักถึงกับสั่นครับ สุดยอด โอเคเดี๋ยวถ่ายรูปกันครับหนัก ครับท่านผู้ชมมาเจอคอกชะโดอีกแล้วนะอยู่กลางอ่างเลยครับ แดงๆเล็กๆเลยเดี๋ยวลองตี spinnerbait ดูจะกินหรือเปล่า ยังไม่มีอาการนะ ไม้แรกๆยังไม่มีอาการ ตกอยู่นั่นยังไม่กัด ลองสีแจ่มๆหน่อย น้ำแดงๆลองสีแจ่มๆกันหน่อยสิ โดนสับมานี่เลย ไม่กี่ไม้โดนเลยมานี่ ดูดู รู้จักไหม single bait อะ ไม่ต้องสะบัด สะบัดเก่งนะเราเนี่ย ดูด้วยคันอะไรอะ นี่มันทมทมหน้าแบ็คเพลนะ ไม่ต้องลง แรงแรง โอ้โห แรงดีจัด ตัวเบ็ดมันคมเลยน้อง สะบัดยังไงก็ไม่หลุด โอ้โห แรงดีนะเราเนี่ย เรียบร้อย สุดยอด คันโทมาน่าแบ็คเพร์ลเวทยี่สิบสี่สิบ เซนมันไหวปึงปัง เหนียวมากนะท่านผู้ชม แนะนำเลยราคาประหยัด แล้วก็ เอ่อรอกเนี่ยเป็นของ จี แม็ก กัปตันนะครับ สาย พี อี จี แม็ก ถักแปดบวกหนึ่ง พี อี สี่ สายฟูโรคาร์บอนหกสิบปอนด์เป็นฟูโรคาร์บอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ จี แม็ก นี่เลยกัดเหยื่อตัวนี้เลย single bait เป็น spinnerbait ใบเดียวของค่ายเต็มคำนะเบ็ดคมแข็งทะลุทะลวงสแตนเลสอย่างแข็งอย่างคม spinnerbait ใบเดียวใบสีทอง เป็น single bait นะครับชื่อของเขา โอ้โหแรงมาก มาอีกหนึ่งแต้มท่านผู้ชม เย้ สุดยอดโอเค ตีไปโรย รอรับแรงปะทะน้ำแดงๆเงี้ยผมแนะนำนะครับ ตีเลยไปไม่ต้องเยอะ แล้วก็โรยลงเลย ตัวแน่นอนเพราะแม่เขาอยู่ไม่ลึกนะครับ โอเค ชมแต้มต่อไปครับถ่ายรูปกัน ครับผมมาเจอคอกชะโดแดงๆเลยนะครับอยู่ข้างกอไผ่เลยนะเดี๋ยวลองตี ซิงเกิลเบสดูจะกัดหรือเปล่า แดงสวยเลยครับ ยังไม่มีอาการ กัดกัดแล้ว กัดแล้วท่านผู้ชม แล้ว เดี๋ยวรู้จักอย่างเงี้ย โดนเลยทุกโดนเลยครับผู้ชม บอกแล้ว อย่า อย่า สับอืมอืม บอกแล้วเดี๋ยวรู้จัก โอ้โหตึงๆอีกแล้ว มานี่ โอ้ยนี่มันกอไผ่ไม่ให้ลง มา อือโอ้ย โหแรงจัด ขึ้นมานี่ จะพาดึงเข้ากอไผ่เลยเหรอ โอ้โหไซส์ใหญ่ครับท่านผู้ชม ใหญ่อีกแล้ว นี่มันกอไผ่ออกไปข้างนอก โอ้โหกดกด อืม ไซส์ใหญ่ครับตัวนี้ อือถึงว่ามันแรงจัง โอ้โหกดเถอะ สุดๆไปเลยอุ้ย ชนมอเตอร์ไซค์ ยอมหรือยัง ไม่ต่ำกว่าห้าหกโลตัวเนี้ย ต้องมีห้าหกโลแน่ๆ โอ้โห เห็นสวิงก็วิ่งออกเลย ไม่ยอม ไม่ยอม โอ้โหน้ำเต็มเรือ มานี่ โอ้โห ไม่ยอมเข้าสวิงอีก สุดๆความแรงอะ มา เต็มวิ่งโอ้โห หกโลเจ็ดโลนะ สุดๆยักษ์อีกแล้ว สุดยอด ใหญ่จริง คอกป่าไผ่ ไม่กี่ไม้โดนเลยท่านผู้ชม สุดๆอะ ย้อนแสงสักครู่นะครับ นี่เลยคันที่ใช้โทมาน่าแบ็คเพอร์เวท โทมาน่าแบ็คเพอร์เวทยี่สิบสี่สิบ ปึงปังความเหนียวนี่สุดยอด เส้นดีเส้นไวนะครับ ประกบกับรอก จี แม็ก กัปตันนะ สวยงามมากตีดีมากนะท่านผู้ชม แล้วก็สาย พี อี จี Max ถักแปดบวกหนึ่ง พี อี สี่ สายฟลูโรคาร์บอน หกสิบปอนด์เป็นฟลูโรคาร์บอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ จี Max โอ้โหเดี๋ยวมาดูไซส์กันท่านผู้ชม ถึงว่ามันดึงกดแบบสุดๆไปเลยอะ ไซส์มันอย่างนี้นี่เอง โอ้โห ใหญ่โตมโหฬารนี่กันตรงนี้ นี่เลยกัดเหยื่อตัวนี้เลย single bait เป็น spinnerbait ใบเดี่ยวของค่ายเต็มคำนะใบสีทองเป็นรูปทรงใบไม้พลิ้วมาก เบ็ดเนี่ยคมแข็งทะลุทะลวง สับเข้าไป single bait เต็มคำ หนักท่านผู้ชมประมาณ หกเจ็ด โลตัวเนี้ย เย้ โอ้โหสุดยอด ยักษ์มาอีกแล้ว ตีแล้วโรยลงนะครับตัวนี้อยู่ลึกนะน้ำตรงนี้ใสหน่อย ทิ้งลงปุ๊บกระชากเลยนะ โอเคเดี๋ยวถ่ายรูปชมแต้มต่อไปครับ ครับวันนี้ผมก็จะเดินทางกลับบ้านแล้วนะท่านผู้ชมลมมาแล้วนะนี่ขนาดอ่าวเล็กนะครับข้างนอกนี่ไม่ต้องพูดถึง ลมแรงมากก็วันนี้ก็ได้สนุกนะครับทำสำเร็จโทฟี่นะที่แม่มอกอาทิตย์นี้ได้ไซส์ใหญ่นะครับโอ้โหสะใจมาก ก็เดี๋ยวพบกันใหม่ทริปหน้านะครับขอบคุณเหยื่อตกปลาจากค่ายเต็มคำอุปกรณ์จาก จี แม็ก และโทมาน่านะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมด้วยนะครับไว้พบกันใหม่ทริปต่อไป บ๊ายบาย
In a flash, you spread your And rise from the ashes, phoenix. You burst in a fire, burn a thirst and desire. You transform right up in a flash. You spread your wings to rise from the ashes.